Hello everyone สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้ะ Hello 大家好 嚟食嘢啦 มากินข้าวจ้าพี่น้อง กินข้าวกับแกงผักบุ้ง Hello everyone, are you lonely? Watch me now. Now I'm with you. You are not alone. You with me now. Don't be lonely, okay? <laughs> มาเด้อจ้าผู้ใดผู้ใดอยู่คนเดียวเด้อ <laughs> ไม่ต้องกลัวเด้อจ้าอยู่เป็นเพื่อนกันจ้าพี่น้องอยู่เป็นเพื่อนกันจ้า มากินเด้อจ้า 嚟啦，大家一齊食邊個啊？邊個 lonely 啊？邊個啊悶啊？睇我啦！嚟啦，嚟食嘢啦，大家。 <laughs> 你食飯啦！มากินข้าวกินข้าวกินข้าวกับแกงผักบุ้ง แกงผักบุ้งกับปลากระป๋อง มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืมอร่อย แกงแบบบ้านๆ เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ You are not alone. Now you you with me. I'm with you now. Okay? Watch me. มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆแกงผักบุ้งปลากระป๋องแซ่บๆ你食飯啦，大家。食一個罐頭魚同埋嗰啲誒通菜湯。好食啊！罐頭魚可以整湯啊，大家啊！
แซ่บแซ่บกินผักเยอะๆจ้ะ มาเด้อแซ่บๆมากันพี่น้อง มาเด้อจ้า เหมือนแกงส้ม มันจะออกเหมือนแกงส้ม วันนี้มากินหลอกเลยจ้ะ <laughs> มากินหลอกกินหลอน แกงผักบุ้งแซ่บแซ่บ 好味啊， Very yummy. Spicy, sweet and sour. รสชาติมันจะออกเผ็ดๆ เปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนแกงส้ม อืม อร่อย มาเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว กินข้าวนำกันจ้า ผู้ใดกินอยู่ก็เบิ่งไปนำกิน เบิ่งไปนำกินไปนำจ้ะ อืมแซ่บ โอ้ยเผ็ดแล้ว Spicy. หิวข้าว <laughs> หิวข้าวหิวข้าว I'm very hungry.
หิวข้าวมากเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินผักบุ้งให้หมด โอเค หมดแล้ว กินหมดแล้วจ้ะ วันนี้อากาศดีวันนี้ มีแดงมีดงมีแดด วันนี้อากาศดีฝนไม่ตก แต่ไม่มีลม ก็แม่ไปเกาหูที่นะก็แม่นะ โมยีหรอก แล้วทายยัง โอเคกินแค่นี้แหละ Today not lonely, ah. Everybody happy. Now I'm with you. You not feel lonely, ah. You not lonely. Now you watch me. You not lonely, okay? Happy, happy, everyone. Ah, pet <laughs> spicy. <laughs> That's why, that's why you, you watch me. That's why you watch me. You not lonely, okay? Now I'm with you. We together. We together. Now we together, okay? 今日啊，冇啊寂寞誒寂寞啦，大家啊，冇寂寞啊，有我喺度啊，有我喺你身邊咧，你唔好寂寞噶。有我，你睇住我咧，唔會寂寞噶，你唔會 lonely 噶。睇住我啦吓，如果你咁悶悶悶悶地嘅話咧，你睇住我啦吓，睇住我就會開心啦，睇住我啲片就會開心啦。多謝大家誒入嚟睇啊田雞仔啦吓。好啦，ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมกบน้อยฮ่องกงนะคะ ก็สร้างความบันเทิงให้กับทุกคนนะคะ คือว่าสไตล์มีหลายสไตล์ให้ดูจ้ะ มีหลายสไตล์หลายแนวนะคะ ก็ดูจะได้ไม่เหงาจ้ะ จะได้ไม่เหงา ดูเป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เป็นเพื่อนกันจ้า 大家啊，大家冇咁悶啦，你睇住我，我啊拍片俾大家睇，我又冇咁悶啦，你睇住我，你又冇咁悶啦，係咪先？ <laughs> 有好多形狀俾大家睇啊，好啦，令到大家冇咁悶啦。ก็มีหลายสไตล์หลายแนวให้ดูก็จะไม่จำเจนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะคะ 邊個今日生日啊？祝你生日快樂啦！身體健康啦，開開心心俾大家。ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า จอยกินแต่ครับ บ๊ายบาย。